สวัสดีครับทุกคนมีเซเว่นเปิดใหม่ใกล้บ้าน เดี๋ยวเราไปลองล่ารถเหล็กดูหน่อย <laughs> เซเว่นเปิดใหม่เนี่ยเขาจะมีรถเหล็กอะไรมาลงบ้างทุกคนนี่ครับเข้ามาแล้วโอ้โหเขาตกแต่งด้วยลูกโป่งเซเว่นเต็มไปหมดครับเซเว่นเปิดใหม่ครับทุกคนมาไปดูแผนกรถเหล็กกันมีอะไรบ้างนี่ตรงนี้โอ้โหมีอะไรครับทุกคนโอ้โหนี่ไง Corvette ในเซ็ต60 ปีของมาเจเรตนี่ก็ Corvette อีกคันหนึ่ง Corvette คลาสสิกครับโอ้โห premium car Ford Raptor สีส้มโอ้แจมอุ้ยข้างในนั่นนะ Hummer สีขาวรถไฟฟ้ารถ EV นะทุกคนอะสงสัยได้จัด Ford Raptor ไปครับทุกคน Hummer จัดไปแล้วมาดูฝั่ง Hot Wheels นี่ก็เป็นกระบะนะ Silverado นะ Chevrolet Silverado นะอู้ข้างในอะไรโอ้โห Mercedes-Benz สีแดงทุกคนโอ้โหโคตรแจ่มเลยได้เบนซ์ด้วย <laughs> ข้างในก็รู้สึกจะเป็นอ้าวออดี้นะครับนี่ออดี้รถเก๋งนะนี่ครับออดี้นะ <laughs> สงสัยพี่กิตได้จัดไป2คันแล้วครับทุกคนนะเป็นนี่ครับนี่ Ford Raptor Martlet กับ Mercedes-Benz นะ Mercedes-Benz ของ Hot Wheels นะจัดไป2คันแล้วแม่มาเซเว่นเปิดใหม่นี่โคตรแจ่มเลยได้รถแจ่มๆเลยทุกคน <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันทุกคนนี่นะโคตรแจ่มเลยนะ Martlet นี่ก็159 premium car นะส่วน Hot Wheels นี่ก็ประมาณ119 บาท Mercedes-Benz วันนี้ก็จัดไปจุกจุก <laughs> แจ่มเลยเซเว่นเปิดใหม่อ่ะเดี๋ยวหลังมารีวิวให้ชมกันคลิปนี้ลาไปก่อนครับทุกคนครับสวัสดีครับ